Fantastic Farm สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับฟาร์มหมูหลุมอารมณ์ดีของเรานะคะ ก็จะมีทั้งสายพันธุ์สุกรนะคะ ดูล็อกเลือดร้อยเนาะแล้วก็มีทั้งแลนเลดและไวท์นะคะ มีทุกสายพันธุ์เลยก็ว่าได้นะคะ ทางฟาร์มกำลังจะผลิตอยู่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นช่วงแดดอ่อนๆนะ เราก็จะปล่อยน้องหมูออกมาเดินเล่นเพื่อคลายความเครียดนะคะ ให้น้องมาเล่นดินเนาะแล้วก็ปล่อยน้ำให้น้องเล่นนะคะก็คือจะเป็นช่วงกำจัดเวลานะคะ
หยุดหยุดหยุด
ก็คือไม่ได้ให้น้องเล่นตลอดทั้งวันเนาะ น้องก็จะกระโดดทิ้งขี่กันนะคะ อันนี้ก็ทางฟาร์มก็จะล้อมรั้วตะข่ายไว้ทั้งหมดนะคะ เพื่อไม่ลำบากนะคะ เวลาน้องหมูหลุดออกมาอะไรเงี้ยก็จะติดรั้วตะข่ายเรานะคะ แต่ส่วนมากแล้วถ้าน้องหลุดออกมาน้องก็จะไม่ได้ไปไหนนะคะ เพราะว่าเพื่อนเขาอยู่นี่เนาะตามสัญชาตญาณของหมูป่านะคะ ค่ะหลังจากที่ปล่อยน้องออกมาเสร็จนะคะ เราก็จะเอาน้อง
ยายไปนอนเลยค่ะ
มานอนที่ในคอกนะคะ แล้วก็จะชอบมากเลยนะคะ ให้เราได้ จับท้องลูบท้องนะคะ น้องคอกนี้ก็จะเป็นน้องหมูหวานกับน้องแคนดี้นะคะ ยังไม่ได้ติดสัดเลยนะคะสองตัวนี้นะคะ น้องยังอ้วน คือด้วยความที่อายุของน้องยังน้อยเนาะ แล้วก็น้องอ้วนมากนะคะ กินเยอะ เราทางฟาร์มก็จะเลี้ยงทั้ง เป็นหัวอาหาร แล้วก็ทั้ง รำนะคะ ให้น้องกินหลักๆเลยนะคะ น้องก็จะกิน2เวลาเนาะ ฝากกดติดตามเพจและ Facebook ด้วยค่ะ